ตั๊ก บงกชเปิดใจทั้งน้ำตา สาเหตุหมั้นเจ้าสัวบุญชัยฟ้าแลบ ตั๊ก บงกชเปิดใจทั้งน้ำตา ถึงอุปสรรคที่เข้ามาและความรักที่สวยงาม พร้อมเล่าถึงช่วงเวลาที่ต้องสูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รัก เมื่อไม่นานมานี้ ตั๊ก บงกชเบญจรงคกุล ได้ออกมาเปิดใจเรื่องราวในชีวิตในรายการ Club Friday Show พร้อมทั้งเผยความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุย มานั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรกแบบหมดเปลือก ถามว่าณวันนั้นก็คือมีคนมาบอกว่าดังก็เพราะว่าใช้เต้าตาย ตั๊กโมโหมากเลย ตอนนั้นตั๊กก็ลง แม่เลยบอกว่านี่แม่เห็นหรือยัง เส้นทางที่แม่เลือกไหม และคุณแม่เองที่อยู่ด้านหลังนั้น ก็พร้อมที่จะปะทะทุกคนที่ว่าก็พร้อมที่จะปะทะทุกคนที่มาว่าลูกสาว แม่ก็ขึ้นไปถามใครอยู่ที่คอลัมน์นี้ ด่าลูกฉันอย่างนี้ได้ยังไง มันเป็นความโกรธที่อยู่ข้างใน พร้อมที่จะระเบิดทุกครั้งที่ใครมาถามเราถึงเรื่องนี้ ถามว่าจริงไหมที่ตั๊ก บงกชมีแฟนแล้วจะขี้หึง ตั๊กได้ตอบว่าแม่จะบอกเราตลอด เขาไม่ได้รักเราจริงหรอก แกก็เห็นไม่ใช่หรอ มันไม่มีจริงหรอกความรัก ทุกครั้งที่ตั๊กมีแฟน เราจะขี้หึงมาก ภาษาแม่ที่ตั๊กคบ นักร้องอย่างนี้ที่ผ่านมา ตลกอย่างนี้ ฉันถามเธอหน่อย เธอน่าหึงไหม คนที่เข้ามาจีบเราก็เยอะมากมาย แต่คบแค่ไม่นาน คือเราเป็นคนที่อยู่ด้วยยาก คนจีบเราเขาบอกว่าเธอสวยนะ แต่พี่อยู่ด้วยแล้วพี่ไม่มีความสุขเลย อั๋นภูวนาถถามว่านี่เคยมีคนพูดกับตั๊กแบบนี้หรอ ถามต่ออีกว่าแต่ที่สุดแล้วคุณบุญชัยก็เข้ามาในชีวิตของตั๊ก บงกช ตั๊กได้เล่าว่าเขาก็บอกว่าพี่เพิ่งหย่ามาได้สองปีแล้ว ตอนนี้ก็คือโสดนะ ถามว่าเปิดตัวว่าคุยกันได้ไม่นานแล้วก็มั่นเลย ตั๊กได้เล่าว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดค่ะ เป็นภาพหลุดก็มีดราม่าอีกว่าเป็นเด็กเสียเลี้ยง ก็มีคนเมาเรา เขามีภรรยามาแล้ว ไปแย่งเขามาหรือเปล่า คุณบุญชัยก็บอกว่าเสียเหมือนกันนะเนี่ย พี่ว่าเรามั่นกันก่อนดีกว่า ตั๊กก็บอกว่ามั่นไม่ได้ ถ้ามั่นแล้วถอนมั่นจะทำอย่างไร เมื่อถามว่าวันที่มั่นใจไม่อยากหรอ ตั๊ก บงกชได้ตอบว่าทั้งสองคนแหละค่ะ ไม่อยากมั่น แต่ที่ต้องมั่นก็เพราะว่าต้องการจะกอบกู้หน้าค่ะ ถามต่ออีกว่าณวันนั้นเอาจริงๆนะ รักมากพอจะมั่นใจไหม ตั๊กได้เผยว่ายังไม่เรียกว่ารักมากพอค่ะ เพราะเราเพิ่งคบกัน ถามว่าตั๊ก บงกชตลอดชีวิตที่ผ่านมาเป็นคนขี้หึงมาก แล้วกับคุณบุญชัยหึงไหม ตั๊กได้เล่าว่าหึงแหลกมาก ค้นของค้นกระเป๋าเงิน แล้วก็มีล่าสุดผู้หญิงเขาโทรมาก็บอกเขาไปตรงๆว่าพร้อมออกสื่อไหม ถ้าไม่พร้อมก็ช่วยกรุณาเลิกมายุ่ง เมื่อถามว่าในช่วงที่สูญเสียคุณแม่ถึงกับโทษตัวเองเป็นเพราะอะไร ตั๊กได้เผยว่าแม่ไม่มีกะโหลกครึ่งหนึ่ง ตั๊กรับไม่ได้ก็เลยไปโกนหัวบวช ถามว่าในที่สุดแล้วคุณแม่ก็จากไป ตั๊กได้เล่าว่าในวันเกิดของตั๊กวันที่ สิบห้า เมษายน ทางแพทย์ก็ถามว่าจะให้ปั๊มหัวใจไหม ด้วยความที่ตั๊กรักตัวเอง รักความรู้สึกตัวเอง ก็บอกไปว่าให้ปั๊ม การปั๊มหัวใจแม่ทำให้แม่ทวารแตกเลือดออก คือตั๊กก็เลยโทษความผิดมากที่ตัวเราเองอีก ถ้าชาติหน้ามีจริง อยากเกิดมาฉลาดกว่านี้